สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเติมน้ำยา R32 นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นถัง 3 กิโลนะ ถ้ารวมถังเปล่าด้วยก็ 6.6 กิโลแต่ มีน้ำอยู่แค่ 3 กิโลนะครับนี่นะครับ ตอนแรกผมว่าจะซื้อใน Lazada ใน Shopee มาที่มันเป็นกระป๋องสีขาวๆนะครับ อันนั้นมันกระป๋องหนึ่งมันมีไม่ถึงลิตรครับเตไปลิตรนึงก็อยู่ประมาณ 250 บาทถึง 270 บาท ก็เลยมาหาซื้อแถวบ้านนะครับ เป็นแบบนี้ดีกว่า ก็เลยติดไว้หลายให้เพื่อนด้วยให้คนรู้จักด้วยนะครับ น้ำยา R32 ติดไว้หลายเครื่องก็เลย ซื้อมาเพื่อ service เลยนะครับ ก็ อันนี้ข้างบ้านผมเขาขายแค่ 550 นะครับ บางร้านก็ขายอยู่ 600 บางร้านก็ 650 ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่าอยู่หลังบ้านนะครับ ก็นี่นะครับแอร์ผมเอาบันไดใส่แล้วนะครับ อยู่หลังบ้านข้างบนครับยี่ห้อ Haier นะครับ 13,000 BTU เกจเนี่ยผมมี2ตัวนะมันจะมีเกจน้ำยา R22 ครับ แต่ว่าผมซื้อของ 32 มาตรงสเปคเขาละ เดี๋ยว แต่ว่าสายนี่ยังเป็นของน้ำยา R22 นะครับ แล้วก็ หัวนี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้หัวของน้ำยา R32 เอาน้ำยา 22 ไปใส่เนี่ยมันจะขันไม่เข้านะครับ เราต้องซื้อหัวต่อมาด้วยนะครับ นะครับ ว่า หัว R32 มันจะใหญ่กว่า นะครับ ก็นี่นะครับ น้ำยามันจะรั่วตรงนี้นะครับนี่นะครับ ถามว่าน้ำยาเป็นระบบปิดจะรั่วได้ไงเนี่ยครับ นี่นะครับรั่วตรงนี้ครับสอนตรงนี้หลวมนะครับของผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาขันอะไรเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยจะรั่วตามตรงนี้นะครับเนี่ยโลเติม ก็นี่นะครับใส่ สาย เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นเกจแบบนี้สายน้ำยาเข้าต้องวิ่งเข้าฝั่งนี้นะครับ แล้วออกด้านนี้นะครับ มาตะกี้นี้ผมใส่ผิดนะครับ ผมเอาเข้าด้านนี้ออกด้านนี้ว่าทำไมเข็มนึงไม่ขึ้นนี่นะครับ อันนี้ในสถานะเครื่องผมยังไม่ได้รันนะ ผมเสียบ วัดน้ำยาดูก่อนครับ จริงๆน้ำยาต้องเกือบ300นะนี่น้ำยามันพร่องไปเยอะเลย เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำยามันจะตกลงมานะครับไอเกจมันจะตกลงมานะครับ เดี๋ยวผมขอรันเครื่องแป๊บนึงอันนี้น้ำยาผมยังไม่ได้เปิดใส่นะ ผมแค่ต่อสายไว้เฉยๆนี่นะครับ ผมรันเครื่องแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับ ดังน้ำยาขาดเยอะเลยนะครับ นะครับ น้ำยามีถึง เมื่อคราวก่อนที่ผมจะเอามาวัดอันนี้นะครับ เหลืออยู่100นะครับ น้ำยาต้องให้ได้ประมาณ150นะครับ ผมเปิดแล้วนะ แล้วผมก็ไล่ลมออกจากตรงนี้แล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้จับโทรศัพท์ไง ผมก็เลยไล่ออกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้านะครับ นี่ครับ เติมเหมือนน้ำยา R22 นะครับ เนี่ยครับ เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับเห็นไหมครับ น้ำยาจะค่อยๆเข้านะครับ เมื่อกี้นี้ไม่50นะครับ ขึ้นไป 50 กว่าละ เราก็เปิดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กระแสนะครับ กระแสพิกัดตัวนี้อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ นี่ครับ คือเราคล้องเส้นไหนก็ได้นะครับ เส้นบวกก็ได้เส้นลบก็ได้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ขึ้น4แอมป์ละ เอาเส้นนี้ดีกว่าเห็นง่ายหน่อย นะครับ4แอมป์แล้วนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้นะครับแล้วก็ปิดนะครับ ได้90แล้วนะครับ จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเร็วนะครับค่อยๆเปิดไหลเข้าไปนะครับ เพราะว่าให้น้ำยาเข้าหมุนในรังผึ้งนะครับ มันจะเป็นท่อแคปพิวฉีดน้ำยามานะครับนี่ครับถ้าเกิดน้ำยาหมดนะครับ ท่อจะเป็นน้ำแข็ง เมื่อกี้นี่เป็นน้ำแข็งผมก็ลืมถ่ายให้ดูเลยตอนนี้ก็ฉีดน้ำยาออกไปแล้ว ได้120แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเติมสัก150นะครับ ถังก็เริ่มเย็นแล้วครับ เติมเข้าไปกัน ก็นี่นะครับ พอปิดแล้วก็ได้อยู่ที่150 160นะครับ กระแสก็ 4.9 นะครับเดี๋ยวพอร้อนปุ๊บกระแสก็จะขึ้นไป ที่ 5.0 นะครับก็ประมาณนี้ นะครับเย็นแล้วนะครับ ก็ปกติไปติดยี่ห้ออื่นนะครับรุ่นใหม่ๆออกมาก็เขาเกรดเขาจะอยู่ที่160นะครับ แต่ว่าทำไมยี่ห้อนี้ ตอนนี้ผมไปติดแอร์ใหม่ก็มาแค่104นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้ที่150ไปแล้วกันนะครับกลางๆนะครับ160ให้เท่ายี่ห้ออื่นนะครับ เพราะว่าถ้า ไปติด 9,000 BTU ยี่ห้อออกมานะครับอยู่ที่160นะครับแอร์ 9,000 เย็นเท่าแอร์ 12,000 นะครับ แต่ยี่ห้อไฮเออร์เนี่ยมาแค่140นะครับตอนนี้ผม150 4.9 ก็โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมคลิปมาจนจบ